สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 ครับ ผมน้ายาคนเกษตรครับ อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจำมืนตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ ตลาดนัดโคกระบือบ้านจำมืน ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ ผมน้ายาคนเกษตร พาพี่น้องมาเบิงราคางัวราคาควายครับ มาสอบถามราคางัวราคาควายถ้าพี่น้องเกษตรกร พี่น้องบ้านเฮานะครับ คิดอยากสิซื้อ หรือว่าอยากสิขายนะครับอยากสิขาย มาเปรียบเทียบ ราคางัวราคาควายกับ ตลาดกับอยู่ในคอกนะครับพี่น้องอยากซื้อ ก็ เบิ่งราคาว่าที่น้ายาถามไป พี่น้องกล้าซื้อบ่ ตัวสำนีราคาแบบนี้นะครับหรือว่าอยากขายนี่พี่น้อง มีความสนใจว่า ตลาดมันราคาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปสอบถามราคานะครับไปอัปเดตนะครับ แต่ละมื้อแต่ละอาทิตย์นี่ ราคาอาจจะแตกต่างกันไปบ่นะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับมื้อนี้ตลาดก็ หนาตานะครับพี่น้องเบิ่งดู งัวควายหนาขึ้น เริ่มตั้งแต่ ปีใหม่มานะครับ งัวควายเริ่มสิหนาขึ้นแน่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับ ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับเด้ออ่ะไปเบิ่งกันครับ
บ่ มือแรงกัน
มันขึ้นนั่นแล้วนะมันบ่
จ้ะ
มันบวมจนมานั่นแล้วนะ
พอดี
ฮะ
ทับตัวน่ะมือนี่แหละพอดี
ทับตัวอะไรอยู่มันเหลี่ยมๆอยู่น่ะ
จ้ะ
มันขึ้นได้หึงน่ะ
ขึ้นร้านนี่ขึ้นแห้ง
ได้ขั้นทับตัวได้น่ะ นี่เด้น่ะคือบ่เอาใส่น่ะ
แล้วไส้นี่ละเนี่ยกับแทกอยู่เนี่ย
เสีย ให้เพิ่นใส่ติ
จ้ะ
ลองมึงยังน่ะ ขึ้นแล้วน่ะ
เออเอาลงมาเลย
เอามันขึ้น
อ๋อ
นี่ครับ
โชว์
โชว์เลยว่างัวขึ้นแท้ ตัวนี้เท่าไหร่
15
15
จ้ะ
นี่ครับ
ของเสือก
ของถึกๆเลย
ทับไปพร้อมนะครับโชว์เลย
ทับไปพร้อมเลยบ่ทับโชว์เลยขึ้นแล้วมันวะ
นี่ขึ้น
เนี่ยขึ้นแล้ว
บ่ทันได้ลงดีดอก
ขึ้นห้อง15ครับเนี่ย งัวแม่จำ เอามันขึ้นแล้วพอดีมี งัวพอพันธุ์อยู่นี่พอดีเลย นี่บักใหญ่เลยครับนี่ สูง160ขึ้นพุ่นแล้วครับเนี่ย ท่วมหัวผมเนาะผมสูง150กว่า นี่ครับ กำลังเอาเทียบลองเบิ่ง
เพิ่นว่าให้ติตาหนูเพิ่นน่ะ
เอาลองดู
อีรถน่ะติ
ขึ้นแท้บ่ ยามมันลงแล้วมันขึ้นแต่เมื่อวานนี่มันบ่ แต่ว่ามันอัน นั้นมันเหลี่ยมๆอยู่ด้วยล่ะ มันที่บ่คล้องกันบ่
เพื่อเขาโทรหาเมียนมาหาผม บุกดอด ผมบัดลืมน้องยา
ไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตาดีนั่น300
แม่ต้องถึงแม่สาวบ่พ่อลานน่ะ
จ้า
แม่สาว เท่าไหร่ตัวนี้
15
ตัวนี้ก็15ตัวนั้นก็15
15เบิด
15เบิด
ตัวเพิ่งๆเนี่ย
ตัวนั้นมัน17
ฮะ
แล้วว่าตัวนั้นตัว
ตัวพูนตัวนอก ตัวนี้เท่าไหร่ก็17ตัวนี้17ตัวทุ่งรถนั่น15เป็นงัวแม่สาวนะครับ เอามาใส่กันดู มันขึ้นบ่ เพิ่นว่ามันขึ้นเพิ่นสิเอามาใส่กันอีกครับ <coughs> ตัวนี้เพิ่นว่า15
เนี่ย
เพิ่นว่า15ตัวนี้เท่าไหร่ห้อยฟอง
63,000
63,000เนาะ นี่ครับ ออกสูงๆใหญ่ๆเลยครับ สูง 160กว่าด้วยครับเนี่ยผมกาเนาะผมกาด้วยสายตาผมสูง150กว่า160หรือ170แล้วครับ
เลี้ยงกันนะว่าเนี่ยมันมีแต่งัวเนี่ยไอ้แต่งัวเนี่ย
นี่ครับ เพิ่นว่าไว้63,000ครับ พอพัน พอคุ้มฝูงบักใหญ่ๆนะครับบามันนะครับ แข้งขานะครับ ลงลำตัว
จะซื้อแล้วเนี่ย บ่ อันนี้มันข่อย ซื้อไข่เพิ่นน่ะนะอีขาวน่ะ
อ่ะเพิ่นว่าไว้63,000ครับ พี่น้องตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องหน้า นะครับ อันนี้มันขึ้น
สี่งามซื้อไหมเลย
สาวนี่เท่าไหร่ตัวพี่
36,500ไอ้อยากได้
36,500
ข่อยบ่ฮู้จะเบอร์ข่อยที่
อ่ะแม่สาว งามๆเลยครับ
คนตายเลยแดดไปเลย
อันตันเลย นะครับ เพิ่นห้องไว้36,500เบิ่งนะครับ ว่ามันใกล้ขึ้นแล้วบ่เนี่ย
เปลี่ยนหมู่ไม่แล้ว บอกมันเป็นหวานเนี่ย
ท่านขึ้นท่านทับบ่ถึงไหน
ท้องแล้ว
ท้องแล้วมันบ่
ท้อง3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า
ตรวจท้องแล้วจังเอา
ตรวจ
บ่ท้องบ่ต้องเอา
รับประกันเล่นบ่
รับประกัน
รับประกันท้อง ทับธรรมดาหรือว่าทับ หลอด
ทับตัวไว้ทับตัวไว้
ทับตัวไว้ ท้องแรกเนาะ
ท้องแรก
ท้องแรกเลยครับ โอ้
บ่กี่ไร่ดอกทับพอทับก็ดีโพดพอทับก็แดงจึ้งครึ่งกันละ ลูก31แล้วละทับไปให้
นี่งามครับ นี่เป็นราคาห้องนะ36,500นะครับพี่น้อง นี่นะครับ หนาตึ๊บเลย เบิ่งหน้า หูหูคุ้น
มันขึ้นดี
คุณครับ จับได้บายได้เนาะ พี่น้องเดี๋ยวผม ลงเบอร์ไปให้นะครับของห้อยอินตา36,500เนาะ
ครับ
ครับราคาห้องเนาะอยากได้ครับ หนาๆตันๆเลยครับ
บ่ห้องดอกปีบ่ด้วยน่ะ
ปีบ่เลยติโอ้ยกะเว้าน้ำเพิ่นเนาะ ครับสวยๆงามๆครับหนาๆตันๆ ตัวทองเราจะค่อยเอาเพิ่นว่า ทับไว้แล้ว3 เดือน นะครับ สูงก็อยู่ประมาณจัก138ถึง140ประมาณนี้แหละครับ140ได้นะ แม่เท้านี่เท่าไหรครับแม่เท้าน่ะ
23ครับ
23ท้องบ่ท้องบ่อ่อนห้อยบ่
2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนแล้วโอ้ยห่วย ท้อง2 เดือนแล้ว ท้อง2 เดือนคุณท้องไว้23เนาะ ครับ นี่ครับแม่เท้าๆบดๆเลย นะ หัวโล้นพร้อม ท้องแรกบ่เหรอ
ครับท้องแรกครับ
ท้องแรกแล้วเนาะครับท้องแรกมันแรกแล้วโอ้อย่างนี้ครับ ดาว จับง่ายๆคุ้นๆเลี้ยงง่ายนะครับ ผู้อยากซื้อไปเลี้ยงนี่ เลี้ยงง่ายครับ การได้ซื้องัวไปเลี้ยงหาซื้องัวแบบจับได้บายได้คุ้นๆนะครับ ผู้อยากเอาไปเลี้ยงครับ นี่เป็นราคาห้องเพิ่นนะครับ23 23,000 บาทนะครับ ของห้อยท้องคือกันล่ะครับแบบเบอร์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมใส่ในคลิปเดียวกันเลย นะครับ เบอร์เดียวกับตัวนี้ครับ นี่ นะครับ ทับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ใดอยากได้ครับ 23,000 บาท ฮาติกได้ตัวใดมาครับมือเนี่ย
เงินเบิดเดี๋ยวว่า
เนี่ย โอ้หลายตัวแท้
23,500ครับพี่
อันนี้ ท้องบ่
นี่ลูกมัน ตัวนี้เป็นลูกมัน
อันนี้ ตัวนี้มันบ่
หมานครับที่ออกแล้วพ่อ
มันดู ตัวนี้ลูกมัน
ตัวนี้เป็นลูกมัน
ตัวนี้ลูกมัน
แมนครับ
อันนี้ใกล้ออกแล้วเนาะ
แมนครับ
ใกล้ออกแล้ว ตัวนี้ลูกมันตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมห้องไว้16,500ครับ
16,500นะครับโอ้สวย แดงนะครับ ตัวแม่มันนี่เด้ครับ
แม่มัน23,500ครับ
23,500
ครับ
ตัวใดอีกตัวนั้นติครับ
แมนครับ
ตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้น23,500กันครับ
ตัวนั้น23,500ตัวนั้นบ่ท้องบ่
ท้องกันครับ
ท้องคือกัน โอ้ตัวนั้นเนื้อแน่นเลยนะครับ
เข้า9 เดือนแล้วนะครับตัวนี้
ตัวเนี้ยใกล้แล้วนะตัวนี้เนาะ
แมน ไก่คน
ใกล้แล้วล่ะ ท้องไง นมแล้วนั่นแล้ว
เริ่มไข่นมเริ่มไข่แล้ว
นมไข่แล้วนะครับ
จักมา 2-3
ตัวนี้ 23เนาะ23ตัวนี้ก็23ติ ครับ นะครับของห้อยติ๊กนะครับ
เรื่องอย่าง
นี่ครับ นี่ก็ท้องคือกัน นะครับ นี่ก็สูงประมาณจัก130กว่าๆครับประมาณนี้แหละเนาะ นะครับ <coughs> ตัวนั้นก็แม่นบอกครับ
แม่นครับแม่ลูกตัวแม่ครับแม่นครับ
แม่ลูกเท่าไหร่ครับ
25,000
25,000
ลูกตัวแม่นะครับ
ลูกตัวแม่บอกครับ
แม่นครับ
นี่ลูกเนาะเอาลูก ลูกโชว์ได้ไหมโอ้ นี่ครับลูกตัวแม่ ลูกตัวแม่นะครับ20เท่าไหร่ก็
25,000ครับ
25,000เนาะครับโอ้
ครับ
มือนี้ห้อยติ๊กได้มาหลายครับ
ผมนี่ก็ไม่
หลายตัว อันนี้ก็คมหนึ่งบอกครับ
ผมเงินกับห้องไว้30,000
คมนี่ก็ลูกตัวแม่โอ้ลูกแดงครับนี่คมนี่นะครับ
ครับ แม่ผสมไปอีกไหมล่ะ
คมนี่ แม่ก็ผสมไว้แล้ว
ครับ
ครับห้องไว้30,000เนาะครับ
ครับ
โอ้ผู้ใดสนใจครับ 30,000คมนี่ 25,000แม่นั่น 23แม่นี่ 23ตัว
25,000 ครับ แม่ 16,500
อันนั้น16,500นะครับ
ครับ
โอ้หลายตัวมือนี่ห้อยติ๊กได้มากครับเอาใส่เบอร์ให้นะครับห้อยติ๊กครับ
093
093
173
173
5910ครับ
5910นะครับ
ครับ
ครับห้อยติ๊กครับ หลายๆตัวมือนี่ผู้ใดสนใจครับงัวเลี้ยงทั้งนั้นเลยเนาะเป็นตาเลี้ยงครับ นี่ อันนี้
สอง
แถมลูก <laughs> แถมลูกในท้องครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ในท้องเนาะ
แม่ครับลูกอยู่นี่ละ
ตัวนี้ในท้องครับ นะครับ นี่ก็ทับไว้แล้วซื้อสองได้สาม ครับ เป็นตาเลี้ยงครับซื้องัวเลี้ยงคุ้นๆเนาะ
แม่น
ง่ายๆคุ้นๆครับนี่ครับจับได้บายได้ครับ ถ้าซื้อไปเลี้ยงก็ต้องหางัวแบบ จับได้บายได้ง่ายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับห้อยติ๊กครับ ครับขอบคุณครับ ย่างไปเบิ้ง
พอลาให้อะไรแบบสุดๆแบบลากก็ต้องลากกันเลย
ห้อยพุนใช้ตัวนี้เท่าไรครับเนี่ย
ตัวนี้ หมื่นกว่าบาทเลยครับ
หมื่นเท่าไร
โอ้ยว่า15,000
15,000ว่าไว้เนาะ
ครับว่าไว้
ว่าไว้15,000แม่ดำใหญ่มันเด้
บักพูดวะ
โอ้ตัวผู้ดิโอ้ตัวผู้ เท่าไรครับเนี่ย
20,000กว่า
20,000กว่านี่ครับ
25,000ไหม
25,000เนาะ นี่งัวสาวน้อย อ้าวมื้อนี้มีกับแก้มมาพร้อมไหม ใส่กรอกครับใส่กรอก ไม่เท่าไรไหมค่าเนี่ย ไม่ละ10 บาทเนาะครับ โอ้พ่อค้าบ่เนี่ย <laughs> นี่
เดี๋ยว36,500ขายหมดแล้ว
ตัดหลายแล้วนึงบอกเขาบอกแบกเอาแบกบ่ไหวเมื่อไปกับผู้กี้เลย
มึงแม่ลูก
มันอยู่ไกล แม่นมันถึงบ่แม่นไปหาแล้วเนาะไปหาซื้อหัวเนาะ
คมนี่เท่าไรฮึเนี่ยของพ่อบ่
ผู้ละล้อไต้แกนลงมาเนี่ยเขาที่ตัดเบิดแล้ว
น้าตา คมนี่เท่าไหร่
ผมนี่ผมว่า24ครับ
24
ครับ ลูกมันตัวผู้ย่างดี
ลูกตัวผู้อย่างดีเลยเนาะ
มัน
24ครับ คมแม่ลูก นะครับ
โอ้ย
แม่ใหญ่สูงอยู่ครับ นี่ลูกตัวผู้
กินปูกินหนึ่ง
พอเราห้องไว้24เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับห้องไว้24ครับ นี่ เอาไปเลี้ยง ได้ลูกนะครับเอางามๆครับพี่น้อง
เพี่ยอีกผมนึงแม่ลูกอีก
อะไร อันใส่อีกตัวใดอีก
นี่ผมนี่แม่ลูกคือกันนะ
นี่ก็แม่ลูกคืออันติ
ครับ
โอ้คืออันตัน
เอาแต่แม่ก็ได้ตัวน่ะแยกก็ได้ลูกก็แยก
แยก ได้
ทั้งแม่ทั้งลูก38
ทั้งแม่ทั้งลูก38
ครับ แม่มันทับได้4 เดือนแล้วตัวน่ะ
เอาแม่ทับแล้ว
ครับ
แม่ทับ4 เดือนรับประกันเลยเนาะ
รับประกันท้อง
โอ้ตัวยาวครับ
ทับโตอยู่บ้านเลย
ลำตัวยาวด้วยแม่เนี่ย
หัวโล้นยาวธรรมชาติ
แม่หัวโล้นครับ แม่หัวโล้น แต่แม่มันเท่าไหร่ก็
แต่แม่มัน23
แต่แม่มา23ลูกมันเด้
ลูกมัน16
ลูกตัวนี้16นะครับ ลูกตัวผู้นี่
รวมแล้วเป็น38
รวมแล้วเป็น38
39พูดแล้วแต่ว่าท่านเอารวม38
รวม38นะครับ แยกได้ทับได้4 เดือนแล้ว
ครับ
นะครับเบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับ ลำตัวยาวนะครับตัวนี้แต่ว่าความสูงอยู่ประมาณจัก130กว่าๆนะครับ แม่ลูก แม่หัวโล้นครับ ยาวครับเดี๋ยวท้ายไล่ขางให้พี่น้องเบิ้ง
ไอ้ทั้งหน้าทั้งอย่างเพิ่นเบิ่งรถจูงออกมาในเก่งมันหู้รถตัวน่ะจูงเป็นลามเป็น
ครับ
หกเป็นหู้หลาย
ง่ายๆยาว
งอนลูกแรกครับลูกสองขาท้อง
<coughs> ลำ ลูกแรกลูกสองขาทองเนาะ
ครับ
นี่ลำตัวยาว ครับ
บีบ
ผมนี่
นวด
24เนาะ
ครับ
ครับ เอาคุณพ่อขอเบอร์ให้นะ
0611567280
ห้อยยังครับ
ห้อยออด
ห้อยออดเนาะครับ
บ้านหนองแต้ครับ
บ้านน้องแต่ครับโอ้งามๆครับแม่นี่ครับ
เอารางวัลที่หนึ่งแน่เร็ว
แม่ลูก38
ครับต่อได้เบิด
ต่อได้
ตัวนี้ก็ต่อได้
ตอนนี้ต่อได้สุดโตแล้วเนาะ
ครับ
ราคาห้องไว้นะครับ
ธรรมชาติ
แยกได้นะครับ
มักแยกก็ได้ มักเอาทั้งโคทั้งคมก็ได้
จอยจะขายยากเนี่ย
แม่สาวนี่เท่าไหรครับเนี่ย
แม่สาวนี่ ตัวละ15
ตัวนี้15
ตัวนี้15,000ตัวนี้ก็14,000
ตัวนี้14,000โอ้แดงดีเนาะ
แดงดี
เขาให้
แดงดีครับ แดงแม่สาวเป็นตาเลี้ยงครับ
เขาก็ให้ละ24นะ
ฮะ
เขาให้24อยู่ พวกเขาละให้24,000
คู่น่ะ
สองตัวน่ะ เรื่องน้ำเขา26
อ๋อ
แต่ตัวสีมันดี
เป็นตาเลี้ยงครับ
เลี้ยงด้วย
เป็นตาเลี้ยง
ราคา
ราคาพอต่อพอฟัง
พอต่ออยู่แต่ว่าเขาต่อไปหยับไปเขาอยู่เลยนะ
<laughs>
แต่ตอนนั้นก็เลย
แม่สาวน้อย ว่าแม่สาวครับ
เขาเกี่ยวไก่ต้มมาเดียว
ขาดีครับ
ไอ้ย้อนเราไม่เราไอ้เป็นพ่อพันธุ์ไอ้
เบื้องหน้านะครับเป็นงัวทั้งรถนะครับพี่น้อง เบิ้งงัวสาวน้อยอยากให้พี่น้องเบิ้งนะครับเปรียบเทียบเบิ้งราคาเบิ้งครับงัวงามๆเป็นตาเลี้ยงครับ ซื้อไปเลี้ยง เป็นตะเลี้ยง
เป็นเสียบเป็นปอนั่นละ
ปลูกได้ลำได้
นี่ปลูกได้ลามได้นะครับ งามดีนะครับ ราคากับต่อรองได้ไหมครับ
ต่อรองกันได้อยู่
ต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับ
ตัวนี้ใหญ่สูงลื่นก้อนกันเนาะ
ตัวนี้สูง
แม่นี่เท่าไหร่ก็
15,000
15ตัวนี้14
สี่ต่อได้ห้องราคาห้องไว้
อ่ะ ต่อได้ ราคาห้องไว้นะครับ พี่น้อง ราคาเพิ่นห้องไว้งามๆครับเป็นตะเลี่ยงครับ สีแดง สีแดงดี
แข้งขาหางลึกหางล่ำดี
รับประกันเบิดเนาะแข้งขาเนาะ
แม่นรับประกันบ่มีตำหนิดอก
รับประกันแข้งขา มีเบอร์ติดต่อป่ะแม่
มี
อ่ะขอเบอร์ได้ไหม
087
087
83
83
11
11
280
280แม่ยังครับ
เมลี
แม่ลีนะครับอ่ะผู้ใดสนใจติดต่อนะครับเนี่ย ราคาต่อรองเลยครับ
จ้า
งามเป็นตะเลี่ยงครับ
อืม
นี่หันหน้ามาหาแล้วนี่ สีแดงสวยงามครับ
ติดบดพร้อมดีพุ่นละ ติดบดติด
บดติดบดครับ หูติดขอบเลยล่ะ นะครับ เบอร์ลึงได้ดีนะครับ เนี่ยสาวน้อย เป็นตะเลี่ยงครับ
น้อยเป็นตะเลี่ยง
ยกคูไปเลยงามๆเนี่ย
อืม
<laughs> ครับขอบคุณหลายๆครับ สวยมาแล้วพี่น้องแดดแก่แดดไล่แล้วนะครับ หัวก็เริ่มออกแล้วล่ะนะครับ พ่อค้านายห้อยก็ยังอยู่ นะครับ หัวหลงเหลงแล้วครับ อ่ะรถงัวเริ่มออกแล้วนะครับ พ่อค้านายห้อยก็นั่งจุ่มนั่งซุ้มแล้วครับนะ นั่งเสวนาคุยจากันนะครับ ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ วันนี้ตลาดนัดโคกระบือบ้านจำเมืองตำบลบ้านเรืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้ 26 มกราคม 2568 เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับ เปิดทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้อง วันนี้ขอบคุณหลายๆผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วครับขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ